ในค่ำคืนอันเงียบสงบแบบนี้ อยากจะชวนทุกคนมาพักใจ คลายความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวัน โดยเรื่องราวดีๆ ที่ได้พบเจอมา และเรื่องเล่าที่อาจจะจุดประกายให้ชีวิตของเรามีความสุข สงบและง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ ช่วงนี้หลายคนคงเคยได้ยินกระแสนิยายธรรมะ แนวสอนใจที่กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นใช่ไหมคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านมากๆเลยค่ะ เพราะมันเหมือนการย่อยพระธรรมคำสอนให้ง่ายต่อการเข้าใจ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว และเรื่องราวที่ได้แรงบันดาลใจ จากนิยายธรรมะเหล่านี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอน 3 บทง่ายๆ ที่เชื่อว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าการสวดมนต์เป็นเรื่องของคนแก่ หรือคนที่เคร่งศาสนามากๆ แต่จริงๆ แล้วการสวดมนต์เป็นเหมือนการทำความสะอาดจิตใจของเราค่ะ เป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกที่เกาะกินใจเรามาตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกังวล ความโกรธ หรือความเศร้าหมองต่างๆ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตใจเราสงบลง ผ่อนคลาย และพร้อมที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่จำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่นอนหลับยากมากค่ะ คือกว่าจะหลับได้แต่ละคืนต้องใช้เวลานาน แล้วพอหลับไปก็มักจะฝันร้าย ตื่นมาก็รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนไม่ได้นอนเลยค่ะ ลองมาหลายวิธีแล้ว ทั้งออกกำลังกายก่อนนอน ดื่มนมอุ่นๆ หรืออ่านหนังสือ แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้อ่านเจอบทความเกี่ยวกับการสวดมนต์ก่อนนอน ก็เลยลองทำตามดูค่ะ ตอนแรกๆ ก็รู้สึกแปลกๆ ค่ะ เพราะไม่เคยสวดมนต์มาก่อน แล้วก็จำบทสวดไม่ได้ด้วย แต่ก็พยายามเปิดจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สวดตามไปเรื่อยๆ ค่ะ บทสวดที่เลือกสวดก็เป็นบทสวดง่ายๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ บทบูชาพระรัตนตรัย บทไตรสรณคม และบทแผ่เมตตาค่ะ บทบูชาพระรัตนตรัย ก็คือ อิมินาสักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ เป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาค่ะ การสวดบทนี้จะช่วยให้เรามีสติระลึกถึงคุณงามความดีของพระรัตนตรัย และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราค่ะ ต่อมาก็คือบทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นการประกาศว่าเราขอยึดมั่นในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดของเรา การสวดบทนี้จะช่วยให้เรามีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ มีความมั่นคงในชีวิต และไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆ ค่ะ และสุดท้ายก็คือบทแผ่เมตตา สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ อัพยาปัจฉาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เขาทั้งหลายจงปราศจากเวร ปราศจากภัย ปราศจากความทุกข์ และมีความสุข สวดมนต์3บทนี้ทุกคืนค่ะ แรกๆก็อาจจะง่วงบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าจิตใจมันสงบขึ้นจริงๆ ค่ะ แล้วพอนอนลงไปก็หลับง่ายขึ้น ฝันร้ายก็น้อยลง ตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การสวดมนต์ยังช่วยให้มีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เมื่อก่อนเอมเป็นคนที่ใจร้อน หงุดหงิดง่าย แล้วก็ชอบคิดมาก แต่พอสวดมนต์เป็นประจำ ก็รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นลง ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยคิดมากเรื่องไร้สาระเหมือนเมื่อก่อนค่ะ อยากจะเล่าเรื่องที่ได้เจอมาเมื่อไม่นานมานี้ให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการมีสติ และการแผ่เมตตามากขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อน ไปเดินซื้อของที่ตลาดสดใกล้บ้านค่ะกำลังเลือกซื้อผักอยู่เพลินๆ ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังลั่นตลาด พอหันไปดูก็เห็นป้าคนหนึ่งกำลังโวยวายใส่แม่ค้าขายปลาค่ะ ป้าแกบอกว่าแม่ค้าโกงตาชั่ง ชั่งปลาไม่ตรงตามราคาที่ตกลงกันไว้ แม่ค้าขายปลาเองก็ไม่ยอมค่ะ เถียงกลับไปเสียงดังเหมือนกัน บอกว่าป้าแกเข้าใจผิดไปเอง ตาชั่งของแกเที่ยงตรงเสมอ ไม่มีทางโกงใครได้แน่นอน ทั้งสองคนเถียงกันไปมา เสียงดังลั่นตลาดเลยค่ะ คนแถวนั้นก็เริ่มเข้ามามุงดูกันเยอะขึ้น เอมก็ยืนดูอยู่ห่างๆด้วยความตกใจ ตอนนั้นบรรยากาศมันตึงเครียดมากเลยค่ะ ทุกคนต่างก็จับจ้องไปที่ป้ากับแม่ค้า รอว่าใครจะยอมใคร แต่ไม่มีใครยอมลงให้ใครเลยค่ะ ป้าแกก็ยืนกรานว่าถูกโกง ส่วนแม่ค้าก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิด ยืนดูอยู่สักพักก็รู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่น่าจะดีขึ้น ถ้าไม่มีใครสักคนออกมาพูดอะไร หรือทำอะไรสักอย่าง เลยตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่า คุณป้าคะ คุณแม่ค้าคะ ใจเย็นๆกันก่อนดีไหมคะ ค่อยๆคุยกันดีๆ น่าจะมีทางออกนะคะ ป้ากับแม่ค้าหันมามองด้วยสายตาที่ดุดันเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกกลัวๆเหมือนกันค่ะ แต่ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็พูดต่อไปว่า เข้าใจว่าทั้งคุณป้าและคุณแม่ค้าต่างก็อยากจะรักษาสิทธิ์ของตัวเอง แต่การที่เราทะเลาะกันแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ลองคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่าไหมคะ ปรากฏว่าคำพูดของเราได้ผลค่ะ ป้ากับแม่ค้าเริ่มลดเสียงลงเล็กน้อย แล้วก็หันมามองหน้ากัน เลยถือโอกาสพูดต่อว่า คุณป้าลองอธิบายให้คุณแม่ค้าฟังอีกครั้งได้ไหมคะ ว่าคุณป้าคิดว่าตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง ส่วนคุณแม่ค้าก็ลองอธิบายให้คุณป้าฟังบ้าง ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ป้ากับแม่ค้าเริ่มคุยกันด้วยน้ำเสียงที่เบาลงค่ะ ก็คอยเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ย ให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันอย่างเปิดอก หลังจากคุยกันไปสักพัก ก็ได้ข้อสรุปว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นความเข้าใจผิดกันค่ะ ป้าแกเข้าใจผิดว่าตาชั่งมันไม่ตรง ส่วนแม่ค้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกงใคร พอรู้ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดกัน ป้ากับแม่ค้าก็เริ่มยิ้มให้กัน แล้วก็ขอโทษกัน เห็นภาพนั้นแล้วรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่สามารถช่วยให้ทั้งสองคนคลี่คลายความเข้าใจผิดกันได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สติและความเมตตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ ถ้าเรามีสติเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่วู่วาม ไม่ตัดสินใจอะไรด้วยความโกรธ และถ้าเรามีความเมตตา เราก็จะสามารถมองเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเขาเดือดร้อน การสวดมนต์ก่อนนอน 3 บทง่ายๆ ที่เอ็มเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราฝึกสติและเจริญเมตตาได้ค่ะ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตใจเราสงบลง มีสมาธิมากขึ้น และเมื่อจิตใจเราสงบ เราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้การสวดมนต์ยังช่วยให้เราแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เขาเหล่านั้นจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ซึ่งเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเอง และเป็นการส่งต่อความดีงามไปยังผู้อื่นด้วยค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกคน ลองนำเอาการสวดมนต์ก่อนนอน 3 บทง่าย ๆ นี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ เชื่อว่าถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ อาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่หรือหวือหวา แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ยั่งยืนค่ะ อยากจะยกตัวอย่างนิยายธรรมะที่ชอบอ่านเรื่องหนึ่งให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ยากมากมาย ทั้งเรื่องความรัก เรื่องการงาน และเรื่องครอบครัว เธอรู้สึกสิ้นหวังและหมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง เธอได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง พระอาจารย์ได้สอนให้เธอรู้จักกับการสวดมนต์และการทำสมาธิ พระอาจารย์บอกว่าการสวดมนต์และการทำสมาธิจะช่วยให้เธอค้นพบความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจของเธอเอง หญิงสาวคนนั้นเริ่มสวดมนต์และทำสมาธิตามคำสอนของพระอาจารย์ แรก ๆ ก็รู้สึกยากลำบาก เพราะจิตใจยังวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ พยายามฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตใจเริ่มสงบลง และเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริง ที่อยู่ภายในจิตใจของเธอเอง หลังจากนั้นชีวิตของหญิงสาวคนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เธอเริ่มมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และมีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น เธอได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายในจิตใจของเราเอง เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้เป็นแรงบันดาลใจให้อย่างมากเลยค่ะ มันทำให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับความทุกข์ยากมากแค่ไหน เราก็สามารถค้นพบความสุขที่แท้จริงได้ ถ้าเราฝึกฝนจิตใจของเราให้เข้มแข็ง และมีสติอยู่เสมอ อยากจะฝากข้อคิดง่าย ๆ ให้กับคุณผู้ฟังทุกคนก่อนนอนคืนนี้นะคะ จงอย่ามองข้ามพลังของการสวดมนต์และการทำสมาธิ เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ จงเริ่มต้นจากการสวดมนต์3บทง่ายๆก่อนนอนทุกคืน แล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงที่อยู่ภายในจิตใจของคุณเองค่ะ ก่อนจากกันในคืนนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้านะคะ